ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาคุยเกี่ยวกับฮีโร่ใน ROV นะครับ เป็นฮีโร่ที่โหดอยู่พอสมควรนะครับ เป็นฮีโร่สกัดนั่นเองนะครับ เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งใน ROV นะครับ สกัดนะครับ หรือ The Smasher นะครับ คำพูดติดปากของสกัดก็คือ จงเพลิดเพลินไปกับการทำลายล้างนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมนะครับ แต่พศไม่ได้ระบุไว้ ส่วนสูงอยู่ที่ 200 เซนติเมตรนะครับ บ้านเกิดไม่ปรากฏนะครับ ตำแหน่งที่เล่นก็คือเลนนักสู้ เป็นนักสู้ครับ จาก อาเพขออภัยนะครับ อันนี้ผมอ่านไม่ได้จริง น่าจะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยเก่ง ข้อมูลนะครับ สำหรับมือแปรธาตุเป็นขุมทรัพย์ของสกัดนะครับ เขาใส่ไว้แม้กระทั่งตอนนอน สกัดมักจะเหลิงเมื่อมีคนชม ข้อมูลลับของสกัดนะครับ สกัดเป็นหนึ่งในไม่กี่คนของเดอะ เป็นชื่อเมืองของสกัดนั่นเองนะครับ อาเพชที่ชอบอยู่กับแมแกงกาสกัดมักถูกมาแกงกาบ่นให้เสมอว่าชอบทำอุปกรณ์ทดลองเสียหาย สกัดชอบอวดสงครามที่ตนชนะ เราไปดูเนื้อเรื่องของสกัดกันนะครับ นี่คือประวัติ นี่คือเนื้อเรื่องนะครับ ประวัติชีวประวัติของสกัดนะครับ เขาเป็นเครื่องจักรสงครามเคลื่อนที่เลือดที่ไหลเวียนร่างของเขา ผสานรวมกับความโกรธเกรี้ยวของปีศาจ สกัดเป็นผลงานที่แมแกงกาตัวตลกวูดูภาคภูมิใจมากที่สุด โดยเลือดปีศาจที่ถ่ายเปลี่ยนให้ทำให้เขามีพลังการทำลายล้างที่น่าทึ่ง เป็นเหตุให้สกัดถูกเรียกมาเพื่อเป็นข้ารับใช้ของเพตาและนำทัพเหล่าฟิลเลนให้มุ่งหน้าต่อไป การต่อสู้ที่ Castle of อาชิมินับว่าเป็นจุดสูงสุดของสกัด เขานำทหารไปถึงร้อยไม่ถึงร้อยฝ่าฟันผ่านแนวป้องกันจักรกลที่ถูกวางไว้ได้ พร้อมกับทำลายหุ่นแปรธาตุอีกนับสิบ แต่จังหวะนั้นเองโอเมก้าที่แอบซ่อนตัวอยู่ ได้สั่งการโจมตีและล้อมสกัดด้วยกองทัพเหล็กกล้า ทว่าทัพเหล็กกล้าไม่อาจหยุดยั้งเขาได้ แม้ชุดเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดก็ถูกกำปั้นเขาขยี้และราวกับกระดาษสกัดผู้เกรี้ยวกราดสามารถจัดการกองทัพโต้กลับของศัตรูทั้งหมดได้ด้วยตัวคนเดียว ทำให้โอเมก้าต้องหนีจากปราสาทด้วยความตื่นตระหนก เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดสกัดก็ได้รับรางวัลคือสนับมือแปรธาตุมาแกงก้า ได้ทำการปรับถุงมือแปรธาตุนั้นให้ผูกพันธะกับเลือดปีศาจสกัด และทำให้เขาได้รับ และทำให้เขาได้รับพลังทำลายล้างที่รุนแรงทวีคูณ เลือดของเขามันเริ่มพุ่งพล่านอีกแล้ว นี่นะครับ นี่คือชีวประวัติของสกัดครับ ขออภัยที่อ่านผิดอ่านถูกนะครับ เพิ่งอ่านชีวประวัติครั้งแรกของสกัดนะครับผม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ชีวประวัติของสกัดนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้ามีอะไร ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพิ่งอ่านเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับ ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ รับชมรับฟังนะครับผม ขอบคุณครับ